สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเสกฟู้ดนะคะ ก็จะมาทำบัวลอยชาไทยมะพร้าวอ่อนกะทิสดกันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แป้งนุ่มหอมชาไทยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชงชานะคะ เราใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยผงชา 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ พักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำถุงกาแฟค่ะ มากรองชาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการนวดแป้งกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการนวดแป้งนะคะ เราใช้แป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวงค่ะ แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำชาไทยของเรานะคะลงไป แล้วก็ค่อยๆนวดค่ะ เราจะนวดจนกว่าแป้งมันจะเนียนเข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอ นวดด้วยมือเลยค่ะ เราจะนวดจนกว่ามันจะเข้ากันเลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แป้ง เนียนตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นลูกบัวลอยกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั้นแป้งกันนะคะ เราจะใช้แป้งนวลนะคะ แป้งมันก็ได้ค่ะ เทลงไปใน จานนี้ไว้ก่อนค่ะ บัวลอยเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็หยิบแป้งค่ะ คลึงแบบนี้นะ แล้วก็ปั้นลูกขนาดตามต้องการเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขอปั้นให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ โอเคก็ได้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำบัวลอยของเราค่ะ ไปต้มให้สุกค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่บัวลอยลงไปต้มให้สุกค่ะ พอบัวลอยสุกนะคะ มันจะลอยน้ำขึ้นมาเองค่ะ บัวลอยลอยน้ำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกค่ะ ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้แป้งของบัวลอยนะคะ นุ่มขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะ บัวลอยของเราค่ะ ไปพักในน้ำเย็นเลยนะคะ ค่ะ เราก็นำมาพักในน้ำเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้กะทิค่ะ หัวและหางนะคะ ผสมกันแล้วนะคะ ได้2ถ้วยตวงค่ะ ใบเตยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ต้มกะทิให้เดือดค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดเล็กน้อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ 80 กรัม หรือว่า 100 กรัมก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ ความหวานนะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ประมาณ อันนี้เราเตรียมไว้2ช้อนค่ะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก่อนก็ได้ค่ะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา ตอนนี้เราก็ต้มนะคะ ให้น้ำตาล ละลายให้หมดทุกอย่างค่ะ ชิมแล้วมันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลที่เหลือให้หมดค่ะ น้ำตาลทรายทั้งหมดนะคะ เราใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่บัวลอยของเราค่ะ ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้มให้เดือดเล็กน้อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ เราก็ใส่ไปเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ บัวลอยชาไทยมะพร้าวอ่อนกะทิสดของเรานะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งนุ่ม หอมหวาน อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ